วิธีการปลูกมะนาวต้นเล็กๆเนาะครับผม เบี้ยอ่อนๆนะครับผม วิธีการปลูกของเฮากับปลูกแบบง่ายๆครับผมเฮาสิใส่หน้าดินนะครับผมที่มีความร่วนซุยครับผม
หน้าดินที่บ่แข็งเฮ็ดให้รากพืชของเขาหากินได้ง่าย ต้นพืชของเฮาสิได้ติดไวแล้วก็ใหญ่เร็วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสุขูสุขคนครับผมมื้อนี้นะครับผมสิพาเพื่อนๆมาชมวิธีการปลูกมะนาวของผมนะครับผมเฮ็ดจังใดเฮาสิให้เขาทนหนาวทนแล้งเนาะครับผมนี่ครับผมหนึ่งก็คือทำเลเนาะครับผมการเลือกทำเลที่ดีนี่ก็มีความสำคัญเนาะครับผมก็ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่เนาะครับอย่างที่เฮาเข้าใจเนาะครับ แดดเขาจะแห้งเนาะครับผมเฮ็ดให้มะนาวของเฮาติดง่ายแล้วก็ใหญ่ไวแล้วก็ที่สำคัญแตกยอดอ่อนขึ้นมาเร็วสิอธิบายแบบคร่าวๆถึงวิธีการปลูกแบบง่ายๆเนาะครับผมเดี๋ยวไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสุขูสุขคนครับผมมื้อนี้เนาะครับผมสิพาเพื่อนๆมาชมวิธีการปลูกมะนาวของผมนะครับผมมะนาวนะครับเฮ็ดจังใดเฮาสิให้เขาทนหนาวทนแล้งเนาะครับผมหนึ่งก็คือทำเล
ทำเลที่ผมว่านั่นก็คือเฮาจะปลูกกล้วยไว้ก่อนนะครับผมหลังจากที่ต้นกล้วยใหญ่แล้วนะครับ สามารถที่จะเป็นร่มเงาให้กับต้นไม้น้อยๆนะครับผมอย่างเช่นมะนาวของเฮานะครับเฮาก็จะเอามะนาวมาปลูกแซมไว้เพื่อที่จะให้ต้นกล้วยที่ใหญ่แล้ว ให้เขาสร้างร่มเงาให้กับเบี้ยอ่อนมะนาวที่เฮานำมาปลูกไว้นะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็จะเฮ็ดให้มะนาวที่เฮานำมาปลูกนั้น ช่วงที่แดดแก่ๆแดดแรงๆนะครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่นะครับ ก็จะเฮ็ดให้ร่มเงาของต้นกล้วยนี่ก็เฮ็ดให้เขามีความชุ่มชื้นเนาะครับร่มเงาจากต้นกล้วยที่เฮาปลูกก็จะช่วยบังแสงแดดช่วงที่แดดแรงๆช่วงเที่ยงเนาะครับผมเฮ็ดให้เขามีความชุ่มชื้นเฮ็ดให้เขาบ่ถูกแดดมากจนเกินไปเนาะครับ ถ้าเฮาปลูกโดยทำเลแบบนี้ก็จะเฮ็ดให้ต้นมะนาวของเฮาทนหนาวทนแล้งไปได้เนาะครับผมพอช่วงหน้าฝนนี่เขาก็จะใหญ่จะเริ่มเติบโตขึ้นมาเองเนาะครับ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยวิธีการเลือกทำเลของผมนะครับ
นี่แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆนะครับ มาชมวิธีการปลูกมะนาวของผมนะครับ
วิธีการปลูกมะนาวต้นอ่อนนะครับเฮาก็สิใส่ฝุ่นนะครับผมใส่ฝุ่นจักถ้วยหนึ่งเป็นปุ๋ยคอกมาผสมกับแกลบเป็นแกลบดิบเนาะครับที่เฮามาผสมกับหน้าดินเนาะครับหลังจากนั้นเฮาก็สินำต้นอ่อนลงไปแล้วก็กดดินให้แน่นเฮ็ดให้รากของเขาติดง่ายเนาะครับผมหลังจากที่เฮาถมดินโดยรอบแล้วเฮาก็สิโรยแกลบอีกทีหนึ่งเนาะครับเพื่อคลุมหน้าดินไว้เพื่อที่จะรักษาหน้าดินแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นนะครับผมเพราะว่าแกลบนี่ก็จะเฮ็ดให้ หน้าดินของเขามีความร่วนซุยเนาะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับพอเวลาถึงตอนที่เฮารดน้ำเนาะครับ แกลบก็จะช่วยในเรื่องปกคลุมหน้าดินแล้วก็เก็บความชุ่มชื้น ไว้ได้นานมากที่สุดนะครับผมเฮ็ดให้ช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งนี้นะครับเฮ็ดให้เขามีความชุ่มชื้นแล้วก็หน้าดินของเขาก็จะบ่แห้งเร็วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการปลูก มะนาวของผมแบบคร่าวๆนะครับผมอย่างเช่นหลุมนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมว่าเฮาสิโรยหน้าดินนะครับ ด้วยแกลบนะครับผมเพื่อปกคลุมหน้าดินเก็บความชุ่มชื้นนะครับผม
เริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วครับนี่ครับเริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้ว นี่ก็บ่งบอก ถึงว่า ต้นพันธุ์ที่เฮานำมาปลูกไว้ก็เริ่มที่จะ ติดแล้วนะครับผมเริ่มติดแล้ว
รากของเขาก็จะหากินได้ดีแล้วก็เฮ็ดให้ใบอ่อนของเขาแตกออกมานะครับผม
เฮาใส่แกลบ ผสมกับฝุ่นเล็กน้อยนะครับปลูก ในหลุมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับปลูกแล้วเฮาก็สิโรยแกลบอีกชั้นหนึ่งเพื่อคลุมหน้าดินรักษาความชุ่มชื้นตอนที่เฮารดน้ำนะครับผม หน้าดินของเขา ก็จะมีความชุ่มชื้นบ่แห้งเร็วนะครับนี่ครับ เริ่มใหญ่แล้วนะครับผมสังเกตว่ายอดอ่อนของเขานะครับเริ่มมีแล้วครับผมนี่ครับเริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วนี่ก็ คือเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับการปลูก
และอีกต้นหนึ่งนะครับที่เฮานำมาปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็จะมีต้นใหญ่พอสมควรแล้วครับผมนี่ครับ ต้นสูงมาก ก็จะประมาณ1เมตรได้นะครับผมนี่เขาก็แตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมอีกด้านหนึ่งนะครับที่เฮานำเบี้ยอ่อนของเขามาปลูกนะครับ
นำมะนาว ลูกเล็กมาขยายพันธุ์ใหม่นะครับผม นี่ครับนี่ก็เป็น อีกต้นหนึ่งนะครับผม เบี้ยน้อยของเขานะครับ นี่ครับผม ที่เขานำมาปลูกเพิ่มเติมแล้ว ปลูกด้วยวิธีง่ายๆให้เขาติดง่ายแล้วก็ ใหญ่เร็วนะครับเริ่มที่จะ ปงยอดอ่อนแล้วครับนี่ครับ ต้นกล้วยที่ใหญ่แล้วนะครับเขาก็สีซอย เป็นร่มเงาให้ครับ ต้นมะนาวของเฮานี่แหละครับผมการ ปลูกมะนาวให้ ทนแล้งเนาะครับผมเฮ็ดจังไดเนาะครับผมหนึ่งก็คือปลูกพื้นที่ทำเล อยู่ไกลกับต้นกล้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้เขา
ช่วยบดบังแสงแดดตอนแดดแรงๆเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับก็เลยพาเพื่อนๆเนาะครับมาชมแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ในการปลูกต้นพืชเนาะครับอย่างเช่นต้นมะนาวอ่อนนะครับเบี้ยอ่อนเฮาสิปลูกแบบใดเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้เขาทนหนาวทนแล้งผ่านช่วงนี้ไปได้เนาะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในการเลือกปลูกมะนาวในช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนครับ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม นี่ก็พาเพื่อนๆนะครับมาชม มะนาวปลูกใหม่ปลูกมะนาวจังไดเฮ็ดให้เขาทนแล้งเนาะครับผมเฮ็ดให้เขาพ้น ช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าแล้งไปได้เนาะครับ
เมื่อเพื่อนๆเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นแบบใดหรืออยากจะเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับผมก็คอมเมนต์ทักทายหรือให้คำแนะนำมาได้นะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะครับคลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาชมวิธีการปลูกมะนาวให้รอดในช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งนะครับผมว่าเฮาสิปลูกแบบใดเลือกทำเลแบบใดเฮ็ดให้เขาผ่านในช่วงหน้านี้ไปได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะครับผม ที่มองหาวิธีการปลูกแล้วก็ปลูกแบบใดให้พืชของเฮามีความเจริญเติบโตแล้วก็บ่เสียหายนะครับมื้อนี้นะครับก็เลยนำสาระดีๆมาฝากกับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณครับ